สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันนะครับกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อีกทีหนึ่งฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเราอยู่ในสวนของคุณสนุกนะครับ
ครับผม
คุณสนุกซึ่งเป็นเจ้าของสวนนี้นะครับเป็นสวนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในประเทศไทยถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีคุณค่านะครับและมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดแล้วในประเทศไทยตอนนี้นะครับไม่ว่าท่านจะปลูกไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่นะฮะ ตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าปลูกติดสวนไว้ดีแน่นอนนะครับตัวนี้มีมูลค่าเพิ่มสูงจริงๆเพียงแค่10 ปีนี้ก็สามารถที่จะขุดขายได้นะครับคุณสนุกครับตัวนี้ปลูกไปกี่ต้นครับผมที่คุณสนุกปลูกมาเนี่ยฮะ
เฉพาะสวนนี้56ต้นครับ
56 ต้น
ครับ
56 ต้นเฉพาะสวนนี้แต่รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยปลูกไปเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณ150
ประมาณ150 ต้น
ครับ
150 ต้นนี่ก็เป็นเงินล้านนะครับเป็นเงินล้านเหมือนกันเพราะว่า10 ปีผ่านไปเราทำการเกษตรอย่างอื่นอยู่แล้วนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวเสริมเข้าไปแค่นั้นเองตรงนี้ปลูกอะไรมาก่อนครับ
เมื่อก่อนก็เป็นป่าโล่งๆเพิ่งปลูกพยุงกับ ด้วยลำไย
อันนี้ก็คือแซมกัน
แซมกันนะครับ
นะฮะระยะปลูกเนี่ยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห่าง4 เมตรครับ4 เมตรคูณ4 เมตร
4เมตรเหมือนกันแล้วก็ลำไย
ครับ
เว้นวรรคลำไยไว้นะฮะ
เว้นวรรคครับผม
ก็ปกตินะครับคนทางภาคเหนือเนี่ยแถวลำพูนนี่คือเมืองหลวงของลำไยเลยนะครับก็คือเกษตรกรแถวนี้เขาปลูกลำไยกันเป็นหลักนะฮะปลูกลำไยเยอะมากแถวบ้านห้งลำพูนทุ่งหัวช้างคุณสนุกมาจากทุ่งหัวช้างใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็รู้จักกันดีกับพ่อเลี้ยงคิด
ครับ
ผมต้องยกตัวอย่างนิดนึงนะครับพ่อเลี้ยงคิดนี่คือเป็นสวนตัวอย่างเกษตรกรหัวก้าวหน้านะครับที่หันมาทำไม้ฮวงหัวลี่นี่ก่อนใครเลยนะครับในจังหวัดลำพูน อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนเนี่ยถือว่าเป็นแนวหน้าเลยทุกคนเนี่ยมาดูนะครับจากทั่วประเทศไทยเลยแม้แต่ต่างประเทศนะครับก็มาดูงานของสวนพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยท่านปลูกได้โตเร็วมากนะครับอายุเพียง3 ปีเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 4-5 นิ้วแล้วตอนนี้5 นิ้วนะฮะถือว่าเร็วมากนะครับเพราะว่าขนาดตลาดของไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ขนาดตลาดนะครับที่ตลาดต้องการก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้วขึ้นไปนะครับหมายถึงเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้น10 นิ้วขึ้นไปตอนนี้พ่อเลี้ยงคิดก็ปลูกมาได้เนี่ยหลายต้นเลยที่5 นิ้วไปแล้วนะครับก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งทางละ เพียงแค่3 ปีแต่ถ้าสมมุติว่าอายุครบ10 ปีเนี่ยทุกต้นขุดขายได้หมดนะครับเกิน10 นิ้วขึ้นไปยิ่งดียิ่งโตยิ่งดีแต่ระบบน้ำเขาดีเนาะพ่อเลี้ยงคิด
ครับ
ระบบน้ำดีมาก
เขาเจาะบาดาล
อ๋อครับเคยไปดูไหมฮะคุณสนุกเคยไปดูงาน
เคยไปบ่อยครับ
ไปบ่อยเลย
ไปเที่ยวสวนก็บ่อย
แสดงว่ามีสวนอยู่ใกล้กัน
ผมทำงานอยู่บ้านปวงครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆกับที่พ่อเลี้ยงคิดสวนพ่อเลี้ยงคิดเลย
ครับครับ รู้จักกันดีครับ
อ๋อรู้จักกันดีแล้วใครเป็นคนแนะนำให้
ครับ
รู้จักไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ครับ
ก็ผู้เลี้ยงคิดนี่แหละครับ
ก็พ่อเลี้ยงคิดเลย
ได้แนวคิดจากผู้เลี้ยงคิดไปดูสวนท่านปลูกหมื่นกว่าต้น
เคยดูคลิปใน YouTube ไหมฮะของพ่อเลี้ยงคิด
ยังไม่ได้เปิดดูครับ
ยังไม่ได้เปิดดู
ครับ
ลองค้นเข้าไปดูนะครับว่าพ่อเลี้ยงคิดนะฮะหรือว่าสวนไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยของพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยดังมากตอนนี้โอ้โหคนเข้าไปดูงานเยอะมาก
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่นำพาเกษตรกรนะครับให้มีความหวังใหม่กับพืชเศรษฐกิจตัวนี้เราจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างสวนนี้ปลูกลำไยลำไยเป็นหลักเลยลำไยก็ยังมีตัวนี้เสริมเพราะว่าลำไยเนี่ยบางทีราคามันร่วงราคามันตกนะฮะบางทีราคาขึ้นบางทีราคาตกทราบว่าปีที่ผ่านมานี่ราคาอยู่ที่กิโลละ
ไม่ดีเลยครับ8 บาท9
ไม่
บาท
8 บาท 9 บาทนี่ถือว่าไม่ดีใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ดีเลยครับขาดทุน
ขาดทุนก็เห็นบ่นตามๆกันนะฮะเนี่ยคือประเทศไทยนะครับประเทศไทยนี่คือพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างเนี่ยสุดท้ายตายที่ตลาด ถ้าอะไรที่มันราคาแกว่งสวิงคือมันเกี่ยวกับโควิดด้วยเกี่ยวกับตลาดที่จีนเขาส่งนำเข้าไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่
ราคาร่วงทันทีเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราลงทุนกับไม้ยืนต้นนะครับไม้ยืนต้นที่มีมูลค่าเพิ่มสูง ถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่แพงที่สุดนะฮะตัวนี้มันแพงที่สุดในตลาดจีนในประเทศจีนถือว่าเป็นไม้ที่แพงอันดับหนึ่งในประเทศจีนและถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุด1 ใน 3อันดับแรกของไม้ที่แพงที่สุดในโลก คือมันมีมูลค่าในตัวของมันเองนะครับลายไม้สวยนะฮะมันมีสตอรี่ของมันลายไม้สวยสีไม้เข้ม สีออกแดงเลยก็คือถูกใจ คนจีนนะครับผู้บริโภคในประเทศจีนเพราะว่าเราถือว่าจีนนี่เป็นตลาดหลักของลำไย
ครับ
ของพืชหลายๆตัวในประเทศไทยทุเรียนทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพราะจีนนะฮะตลาดจีนนะลำไยอยู่ได้เพราะตลาดจีน แล้วก็สุดท้ายตัวนี้นะครับไม้ตลาดไม้ก็เช่นเดียวกันไม้ที่มีอยู่เป็นหมื่นๆชนิดเนี่ยตัวที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งคือไม้ฮวงหัวลี่เพราะฉะนั้นถ้าเราผลิตไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยแล้วเรามีสินค้าตัวนี้นำไปส่งประเทศจีนได้เนี่ยทำเงินมหาศาลแน่นอนให้เกษตรกร ตัวนี้นะครับเราปลูกเข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าถือว่าเป็นหลักเลยนะครับอาจจะมีพืชอย่างอื่นทราบว่าปลูก
ตอนฟักทองด้วยครับเถา
ฟักทองไปด้วย ฟักทองนี่
ฟักทองผักกาด
ทำเงินได้ดีไหมฮะ
ก็เป็นครับพืชสวนครัวได้ครับ
เก็บขาย
เก็บขายเป็นรายวัน
ตัวไหนบ้างครับ
ขายยอด
ขายยอ
แล้วก็
ดเป็นหลักเลย
ผลอ่อนแล้วผลแก่
ยอดผลอ่อนผลแก่
ครับ
เพราะว่าทางคนทางภาคเหนือนะครับนิยมบริโภคผลอ่อนของ
ฟักทอง
ฟักทองไม่เหมือนภาคอื่นนะครับ ภาคเหนือนี่จะชอบบริโภคไอ้ผลอ่อนของฟักทองแล้วยอดฟักทองเนี่ยขายได้นะฮะขายได้ที่
ครับ ราคาดีราคาดี
ภาคเหนือขายดี
ไม่พอขายครับ
ไม่ใช่ว่าขายได้นะครับเขาเรียกว่าขายดีจนไม่พอขาย
ขายดี ครับ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
พื้นที่แค่1 ไร่ประมาณนี้อะ
ครับ
พื้นที่แค่1 ไร่เนี่ยมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับกับฟักทองเป็นรายวันเลย
ผมเก็บเสาร์อาทิตย์วันละ300ขั้นต่ำ
อ๋อ
มาเก็บ
คือขั้นต่ำวันละ300
ยอดก็ยอดขายครับมัน
ครับ
ผมขาย20ยอด
ครับ
ขาย15 บาทนี่ครับ
15 บาท 20 ยอดนะครับแล้วมันแตกยอดยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับ
ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับ
ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยากไหมครับการปลูกฟักทอง
ผมไม่ได้ลงทุนง่ายครับง่ายครับปลูกตามหลุมลำไย
ง่ายง่ายเพราะไหนๆเรา ไหนๆเราปลูกลำไยเราปลูกฮวงหัวลี่อยู่แล้ว
แล้วก็ ครับก็ฟักทองหยอดลงไปด้วย
ไหนๆเราปลูก เราก็หยอดปุ๋ยตัวนั้นแล้ว
อ่า
ทำให้มัน มีรายได้จากหลายๆทางหลายๆอย่างที่ทุ่งหัวช้างนี่ปลูกอะไรบ้างครับปลูกตัวนี้ฮวงหัวลี่แล้วปลูก
ใช่ ปลูกหัวเล่แล้วก็ปลูกลำไยสองอย่างแล้วก็ผักหวาน
เช่นเดียวกันเหมือนกันเลย ผักหวานด้วยมีผักหวานป่าด้วย
แซม ครับผักหวานป่า
อ๋อผักหวานป่าแต่ยังไม่ได้ผลผลิตใช่ไหมฮะตอนนี้
มัน ก็ส่วนใหญ่ได้แล้วครับ เก็บในครอบครัว ประมาณ 50 ต้น
อ๋อ ครับก็ถือว่ากินใช้ไปด้วยนะฮะเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแต่เศรษฐกิจพอเพียงน่าสนใจตรงนี้ก็คือว่าเราเลี้ยงตัวเองได้นะครับเราเก็บกินเก็บขายอะไรได้แต่สุดท้าย10 ปีผ่านไปปุ๊บเรามีไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอยู่ในสวนของเราเอง
ใช่
นะฮะ
อืม
ถ้าท่านใดสนใจนะครับกลับมาดูนะครับกลับมาดูของทุ่งหัวช้างของพ่อเลี้ยงคิดก็ได้นะครับ search กดเข้าไปใน Google นะฮะกดเข้าไปใน Google หรือกดเข้าไปใน YouTube ถ้าท่านอยากเห็นว่าไม้ฮวงหัวลี่ในลำพูนเนี่ยเขาปลูกกันไปถึงไหนแล้วเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับใกล้ที่จะขายส่งตลาดจีนได้หรือยังเพราะหลายๆท่านก็มองอยู่นะครับรอดูอยู่ว่าเมื่อไหร่จะขายสักทีนะฮะแปลงของผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่านถือว่าเป็นแปลงแรกของประเทศไทยปลูกมา8 ปี8 ปีตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง8
8 ปี
นิ้วคือใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้วก็คือเป็นขนาดตลาดที่ตลาดต้องการ
10 นิ้วขึ้น
แต่มันยังไม่ครบนะฮะยังไม่ครบอายุก็คือถ้าครบอายุ10 ปีเนี่ยจะขุดขายแน่นอนส่งจีนเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยแน่นอนสำหรับไม้ของผมนะ แต่ว่าคนที่ติดตามชมนะครับกลับเข้าไปดูใน YouTube ได้ค้นหาข้อมูลได้เยอะแยะนะครับตอนนี้สินค้าทางการเกษตรของประเทศไทยทุกอย่างหลายๆตัวมันก็ตันนะฮะตัน ราคาล้มลุกคลุกคลานนะครับ อย่าง ปาล์มน้ำมันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าราคาดีมาตลอดนะก็เพิ่งจะดีมาตอนนี้ราคาปาล์มน้ำมันแต่มันก็มีขึ้นแล้วมันก็มีลงแน่นอนนะฮะราคาผันผวนเยอะ เป็นพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่น น้ำตาลอ้อยอะไรพวกนี้นะครับยางพารา ปาล์มน้ำมัน พวกมันสำปะหลัง นะครับหลายๆอย่างนี่มีราคาขึ้นลงแน่นอน สายพันธุ์ตรงนี้นำมาจากหงมู่ใช่ไหมฮะ
ครับของหมู่
เป็นหงมู่เลยหงมู่ไทยแลนด์
ที่ลำปาง
100%
ครับ
หงมู่ลำปางเนาะหงมู่ไทยแลนด์
มีใบ รับประกันสายพันธุ์อยู่
มีใบรับรองสายพันธุ์ด้วย 100% สรุปแล้วก็คือของหงมู่นะครับรับประกันได้อย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถที่จะส่งออกได้ทุกต้นนะฮะ เราไม่ได้ขายต้นกล้าเนี่ยครับไม่ได้ขายต้นกล้าเป็นหลักนะเราขายเขาเรียกว่าสิทธิ์นะครับในการส่งออกอ่ะก็คือใบรับรองสายพันธุ์แล้วก็สามารถที่จะขึ้นทะเบียนนะครับเพื่อการส่งออกกับไซเตสได้เพราะไม้ของเราทุกต้นนะฮะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกขึ้นทะเบียนแปลงเพาะเนี่ยจากไซเตสหรือสำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาการเกษตรไม้ชนิดนี้ไม่ใช่ไม้ผิดกฎหมายนะครับเป็นไม้ถูกกฎหมายก็คือเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศสายพันธุ์นอกไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ขึ้นกับกรมป่าไม้แต่ตัวนี้มันขึ้นกับกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะฉะนั้นตัวนี้คือพืชเศรษฐกิจท่านต้องมองต่างออกไปนะครับต้องมองเปลี่ยนแล้วว่า ไม้พยุง หลายๆท่านนะครับกลัวว่าไม้พยุงนี่มันจะผิดกฎหมายแต่ที่จริงแล้วไม้พยุงสายพันธุ์ต่างประเทศไม่ได้ผิดกฎหมายเลยถูกกฎหมายแต่ที่สำคัญคือถ้าคุณไม่ได้ขึ้นทะเบียนมันก็ส่งออกไม่ได้นะครับตัวนั้นสำคัญถ้าปลูกไปแล้วไม่มีใบรับรองนะครับปลูกไปแล้ว10 ปีผ่านไปปุ๊บมันส่งออกไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะปลูกนะฮะเพราะว่าตลาดมันอยู่ในจีนตลาดไม่ได้อยู่ที่ไทยนะครับตลาดอยู่ที่จีนหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราจะเป็นพี่เลี้ยงเกษตรกรจนถึงขั้นนำออกส่งขายไปยังประเทศจีนให้สำเร็จนะครับเรามาติดตามวันนี้เพื่อที่อยากจะแสดงให้ เกษตรกรทางบ้านได้เห็นนะครับได้รับฟังแล้วก็คนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับลองดูว่าหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราตามไปทั่วทั้งประเทศไทยนะครับทุกๆจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ได้ไปดูแลลูกค้าเลยนะครับไม่ดูแลเกษตรกรเลยไม่มีนะครับไม่ใช่ว่าขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีไม่ใช่นะฮะอันนี้เราตามไปดูจริงๆแล้วไปดูผลงานนะครับเป็นพันๆคลิปนะฮะเป็นพันๆสวนทุกจังหวัดในประเทศไทยเราไปมาหมดแล้ว3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็ยังไปนะครับมันอันตรายแค่ไหนเราก็ไปเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้เกษตรกรเป็นความหวังให้เกษตรกรนะครับเป็นแนวทางว่าเราจะต้องไปดูแลลูกค้านะครับปลูกแล้วต้องประสบความสำเร็จปลูกแล้วต้องส่งออกได้จริงปลูกแล้วต้องนำเงินให้เกษตรกรนำเงินจากประเทศจีนให้เกษตรกรกลับมาให้เกษตรกรได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเพียงคำพูดนะฮะเดี๋ยวท่านลองไปดูในการกระทำนะครับที่ทำมาที่ผ่านมามั่นใจไหมครับว่ามันขายได้จริงตัวนี้
ก็มั่นใจอยู่
จาก
ได้ทราบข่าว พูดคุยกับ ผู้เลี้ยงสมคิด
ครับผม
ก็ให้ความเชื่อมั่นฟังจากนั้นมาก็โอเคเป็นพืชตัวใหม่ท
ครับ
ี่ยังไม่เคยทดลอง
ครับผม
ก็น่าจะโอเคก็เลยตัดสินใจไปซื้อมา
ครับ
ครับ
ที่แน่ๆก็คือรู้เลยว่าคุณสนุกรู้เลยว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุง
ครับ
แน่นอน
แน่นอนครับ
ไม้พยุงแน่นอน แล้วถ้าค้นเข้าไปใน Google ก็เจอแล้วว่าไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยเนี่ยไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยเนี่ย15 เท่าไม้ที่แพงที่สุดอ่ะก็คือไม้จากจีนแน่นอนเป็นพยุงจีนตัวเนี้ยเป็นไม้ฮวงหัวลี่ตัวเนี้ยในเมื่อมันแพงที่สุดดีที่สุดนะครับเกษตรกรมีของที่แพงที่สุดดีที่สุดเหมือนกับคุณมีโลหะที่มีค่ามากที่สุดก็คือทองคำ ถ้าเทียบนะฮะถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับคุณมีโลหะที่แพงที่สุดก็คือทองคำอยู่ในบ้านคุณตัวนี้คุณก็มีพืชที่แพงที่สุดในบรรดาพืชมีเป็นหมื่นๆชนิดแต่ตัวที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือไม้ฮวงหัวลี่มีตัวนี้ติดสวนไว้นะครับแน่นอนว่าคุณมีของมีค่าติดสวนคุณไว้แล้วมันเป็นทองคำที่มีชีวิตทองคำที่มันสามารถเจริญเติบโตได้มันเพิ่มขนาดเพิ่มปริมาณตัวนี้ชั่งเป็นน้ำหนักนะครับกิโลกรัมละนะฮะมันมีราคารับซื้อขั้นต่ำกิโลกรัมละ500ถึง 5,000 บาทนะครับอันนี้ราคาตามตลาดจริงณเวลานั้นๆที่เรารับซื้อนะครับ ถ้าราคาอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ซื้อตามนั้นนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่ามูลค่าต้นละ 10,000 บาทเนี่ยเป็นราคาขั้นต่ำจริงๆเลยของเกษตรกรที่จะได้ต้นละ 10,000 บาทนี่คือขั้นต่ำนะฮะแต่ถ้าสมมติมันอยู่ที่ราคาตลาดอยู่ที่ต้นละ 20,000 บาทก็ซื้อ 20,000 30,000มาเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ราคาตลาดณเวลานั้นๆนะครับขั้นต่ำ10,000 บาทนี่เป็นราคาที่ ปลูกใน10 ปีนะครับถือว่ารวดเร็วนะ10 ปีนี่ถ้าปลูกจำนวน100 ต้นก็เป็นเงินมหาศาลนะครับเป็นหลักล้านนะฮะแน่นอนปลูก 1,000 ต้นก็เป็นหลัก10 ล้าน นะครับ10 ล้านหลาย10 ล้านบาทขึ้นไป ก็อยากให้เกษตรกรนะครับในประเทศไทยเนี่ยปลูกตัวนี้ติดสวนไว้เสริมกับต้นไม้ที่ท่านปลูกอยู่นะครับการเกษตรที่ท่านทำอยู่ไม่ว่าท่านจะเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าท่านจะเลี้ยงสัตว์ทำการเกษตรทำปศุสัตว์หรือท่านจะปลูกพืชชนิดใดก็แล้วแต่ทำเศรษฐกิจพอเพียงทำเกษตรผสมผสานนะครับถ้ามีตัวที่แพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยอยู่ในสวนของท่านท่านอุ่นใจแน่นอนสร้างเงินรายได้ในอนาคต 100% ครับอยากให้คุณสนุกนะครับฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงท่านที่ ฟังอยู่นะครับว่าหงมู่ดูแลเกษตรกรจริงไหมแล้วก็ไม้ชนิดนี้มีอนาคตจริงไหมครับ
ครับ เท่าที่ศึกษาแล้วก็เรียนรู้มา สร้างความมั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าไม้ต้นนี้ มีใบประกาศรับรองสายพันธุ์ แล้วก็มีคนปลูก นำก่อนเราไปแล้วอย่างเช่นผู้เลี้ยงคิดปลูกเป็นหมื่นๆต้น ผมก็ลองมาศึกษาเพิ่มเติมแล้วมาปลูกเอง เลยแล้วก็เพื่อนๆของผมอีกกลุ่มที่อยู่บ้านห้อง ก็ปลูกด้วยเพราะเราโยงเป็นเครือข่ายรู้จักกันแล้วก็ ปลูกเนี้ยด้วยความเชื่อมั่นจริงผมว่าทุกท่านที่อยากจะลองพืชตัวใหม่นะครับก็แนะนำ หงลี่ของสายพันธุ์นี้นะครับ รับประกันนะว่ามีใบรับรองอยู่แล้วก็มีตลาดมีคลิปให้ดูเยอะแยะ เลยเชื่อมั่นว่าเราปลูกพืชตัวอื่นอาจราคาข้างหน้าอาจจะไม่ได้เหมือนเข้ากับตัวนี้ แต่โอเคตัวนี้รับรองได้ครับผมมีความมั่นใจแล้วก็ทีมงานก็เข้มแข็งให้ความเชื่อมั่นมาตลอดนะครับก็ถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทดลองปลูกด้วยกันครับ
ครับถ้ามีท่านใดสนใจเกษตรกรทางบ้านท่านใดสนใจเนี่ยขอข้อมูลเพิ่มเติมจากท่านเนี่ยยินดีให้ข้อมูลไหมฮะ
ได้ยินดีครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์ครับผมนิดนึง
ของผมนะครับ นายสนุกแปลงชัยเบอร์โทรศัพท์ 0814733294 ครับ
เกษตรกรที่ปลูกจริงๆนะครับแล้วก็ มีสวนจริงๆอยู่ที่ลำพูนจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับทางหงมู่ไทยแลนด์ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณสนุกมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ